สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีครับ คงเป็นลิขิตฟ้า ชะตาลิขิตไว้ ให้เรามาผูกพันหัวใจ ได้ใช้เวลาร่วมกัน คงเป็นลิขิตฟ้า ชะตาที่ผูกพัน ให้เราได้ใกล้กันแสนสั้น ก็ต้องจากกันแสนไกล แต่เราก็รู้ ไม่ว่าตัวเราจะอยู่ที่ไหน ขอบฟ้าจะมืดลงสักเท่าไร บอกหัวใจ ว่าเราไม่ยอมหมดหวัง ถ้าเรามีรักจะมีปาฏิหาริย์แม้อะไรขวางไม่นานต้องทลาย ขอเชื่อในรัก ไม่ว่าจะดีร้าย สุดท้ายเชื่อว่าเราต้องได้คู่กัน ดังเช่นปาฏิหาริย์ จะรอคอยเสมอ รอเธอไม่เปลี่ยนผัน ไม่ท้อแม้จะนานแสนนาน และยังห่างกันแสนไกล แต่เราก็รู้ ไม่ว่าตัวเราจะอยู่ที่ไหน ขอบฟ้าจะมืดลงสักเท่าไร บอกหัวใจ ว่าเราไม่ยอมหมดหวัง ถ้าเรามีรักจะมีปาฏิหาริย์แม้อะไรขวางไม่นานต้องทลาย ขอเชื่อในรัก ไม่ว่าจะดีร้าย สุดท้ายเชื่อว่าเราต้องได้คู่กัน ดังเช่นปาฏิหา ย ขอเชื่อในรักไม่ว่าจะดีร้ายสุดท้ายเชื่อว่าเรา ต้องได้คู่กัน ดังเช่นปาฏิหาริย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่มินิคอนเสิร์ตเดี่ยวของ Ron ครั้งที่เจ็ดแล้วนะ สุดยอดมากนะครับผมสี่ปีแล้วนะครับครั้งที่เจ็ดนะแก่แล้วตอนนี้ <laughs> มีอะไรนะฮะอะไรนะ อะไรนะอะไรนะ อยากได้กี่ครั้ง อะไรล่ะ อะไรล่ะอยากได้กี่ครั้งคืออะไร ครับผมก็วันนี้นะครับก็ดีใจครับผมที่บรรยากาศทุกๆครั้งจะอบอุ่นอย่างเช่นเคยนะครับด้วยเพลงที่จบลงไปที่เปิดตัวไปก็เป็นเพลงปาฏิหาริย์รักครับผมเป็นเพลง เพลงประกอบละครเรื่องแรกที่ตัว Ron เองได้มีโอกาสได้เล่นนะครับเรื่องเรือนหอรอเฮียนนะก็ ทุกคนที่นี่คงเคยฟังกันอยู่แล้วแล้วก็ร้องได้กันอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้นะครับจากละครที่เพิ่งจบลงไปหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องอะไรนะครับ ไม่ดังแล้วใหม่เรื่องอะไรนะครับ ต้มยำลำซิ่งนะครับวันนี้ก็เลยมีเพลง